เพราะว่าแสดงความอาลัยก็แล้วกัน เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาทำงานด้วยกัน ได้เห็นกัน ทุกวันยกเว้นวันที่ไม่มา โดยเฉพาะยิ่งอายุงานของท่านทั้งสามนี่ รวมกันแล้วเนี่ยเกือบร้อยปีครับ ผมยังมาดำรงตำแหน่งหรือว่าทำงานที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ยไม่ยังไม่ถึงครึ่งของท่านเลยครับ แต่ละรูปนี่อุทิศทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าหากว่าจิตใจไม่มั่นคง ไม่มีความขันติ ไม่มีความกตัญญูต่อสถาบันผมว่าอยู่ไม่ได้ ผมยังพูดคุยกับผู้บริหารปัจจุบันว่า น่าทึ่ง ที่ครูบาอาจารย์แต่ละปีนั้นทำงานมาจนกระทั่งกระทั่ง พ้นหมดวาระตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ก็คือหกสิบปี เป็นการโอปนยิโกคือโน้นย้อนกลับมา มองที่ตัวเราว่า เราจะไปถึงจุดนั้นไหม ไม่ใช่ว่าจะตายวันพรุ่งนี้นะครับพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าทำงานนะครับ ท่านทั้งหลายนั้นทำงานอุทิศตนมาจนกระทั่งถึงเกณฑ์ที่จะต้อง ที่ทางโลกเขากำหนดไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นมาดูที่พวกเราว่า เรายังแค่แค่นี้แต่ว่าท่านอายุงานตั้งสามสิบปีสามสิบกว่าปี มากกว่าหลายๆรูปอายุของหลายๆรูปด้วยซ้ำนะครับ วันนี้นี่เป็นสิ่งที่ชี้เห็นว่า คนดีหรือว่าคนจริงที่มี พระพุทธศาสนาที่สนองงานพระพุทธศาสนา ทั้งประโยชน์ส่วนตนท่านก็บำเพ็ญมาแล้ว ด้วยการศึกษาเล่าเรียน บำเพ็ญครองเพศบรรพชิต หรือคฤหัสถ์ตามฐานานุศักดิ์ และประโยชน์ส่วนรวมท่านก็ทำมาแล้วตั้งสามสิบกว่าปี เราเนี่ยไม่ได้ถึงถึงครึ่งหนึ่งของท่านนะครับ เราก็ขอฝากทุกท่านไว้ว่านี่คือเป็นตัวอย่างหรือต้นแบบที่ดี ถ้าทำงานหรือภาระงานสนองงานมาแบบ ถ้วยชามแห้งชามที่เขาเปรียบเทียบกันผมว่าอยู่ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ นี่คือคุณภาพครับ นะคุณภาพ ของชาววังโดยตรงครับวังน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะนักเรียน ที่จะก้าวเข้ามาสู่เป็นนักศึกษารุ่นใหม่นะครับ ขอให้จดจำเป็นตัวอย่างไว้ว่า เวลาไหนวัยไหนที่เราควรเรียน วัยไหนที่เราควรที่จะออกไปบำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวม เรียกว่าได้สองอย่างครับหนึ่งอัตตาหิตประโยชน์ประโยชน์ส่วนตน สองปรหิตประโยชน์คือประโยชน์ส่วนรวม ดังที่ท่านอาจารย์ทั้งสามท่านนี้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะไม่ทิ้ง วิทยาเขตนะครับ หัวใจของท่านยังจะอยู่กับวิทยาเขตของพวกเรา ด้วยความที่ท่านคลุกคลีรู้ จัดว่าเป็นรัตตัญญูบุคคล ของวิทยาเขตคือรู้การเปลี่ยนแปลงรู้ตั้งแต่แรกเริ่ม ว่ากว่าจะมีวิทยาเขต มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยถึงเป็นวิทยาเขตแรกครับ อันดับหนึ่งอันดับแรกของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เพราะฉะนั้นท่านถือว่าเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การยกย่อง พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่ายกย่องบุคคลผู้ควรยกย่อง บูชาบุคคลผู้ควรบูชา ข่มบุคคลผู้ควรข่ม นะครับที่ผมกล่าวอย่างนี้ไม่ได้ว่าพูดเกินความจริง ก็ยังยึดหลักในพุทธวจนะคือพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าว่า ยกย่องบุคคลผู้ควรยกย่อง ใครล่ะครับคือคนที่ควรยกย่อง ก็อยู่ข้างหน้าด้านหน้าของท่านทั้งสามนี่แหละ เป็นบุคคลที่ควรยกย่อง เป็นบุคคลผู้ควรบูชา เคารพกราบไหว้ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศครับจากรุ่นแล้วรุ่นเล่า ที่ผ่านมือท่านมาทั้งหมด ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ ผมว่ามีเกียรตินะครับทั้งผู้สอนทั้งผู้รับ เนี่ยบูชาเราควรบูชาแล้วก็ยกย่องชมเชย เคารพนับถือ อยู่ในองค์ของคำว่าบูชาครับ เนี่ยบุคคลทั้งสามนี้จึงเป็นบุคคลที่ควรยกย่องเป็นอย่างยิ่งเป็นบุคคลที่ควรบูชาเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเราชาวมวกนะครับ เพราะนั้นวันนี้ ก็ขอชื่นชมในคณะทำงานครับ ที่ได้สรรหา รางวัลต่างๆเพื่อเป็นการปลอบใจเป็นการให้กำลังใจ ต่อบุคลากร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราได้เห็นได้ว่าถ้าเราเรียนบาลี ก็จะมีกองทุนบาลีครับ บาลีเราอย่าทิ้งบาลีคือหลักการของเราคือบาลี เพราะนั้นอย่างที่ท่านไพจิตร ได้ ปรารภเป็นเบื้องต้นว่ามีที่เดียวนะครับในท่านท่านบอกว่าในโลก ผมก็เสริมตรงนี้ว่ามีที่เดียวในสามโลกครับ มีทั้งวัด ทั้งมัธยมทั้งอุดมศึกษา เนี่ยใช้ว่าสามโลกนะครับ เพราะนั้นที่นี่ที่เดียว แล้วก็เป็นข่าวดีที่ท่านประกาศว่ารุ่นพี่ของเราครับ ได้รับทุนไปศึกษาต่างประเทศนะครับ ผมเรียนมาตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีจนกระทั่งบัดนี้เลยครับ ส่วนมากแล้วก็ทุนพอมอครับ พ่อแม่ให้มาครับ ผมก็จะใฝ่ฝันนะครับว่าอยากจะเป็น ศิษย์เก่าหรือว่าอยากจะลูกศิษย์ของมวกเนี่ยครับ เพราะแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยได้ข่าวว่าวังน้อยไปที่ไหนเนี่ย สำนักเรียนอื่นต้องหลบห่างๆครับหนีไปไกลๆ เพราะว่ามีระเบียบวินัยชื่อเสียงเกียรติยศพร้อมหมดนะครับ สำหรับนักเรียนฝ่ายมัธยมของวังน้อยครับไปที่ไหนนี่มันรู้สึกเท่เหลือเกินครับ ถ้าสมมติว่าไปเขียนจดหมายหรือไปจีบสาวแข่งกันสู้วังน้อยไม่ได้ สู้วังน้อยไม่ได้นะ เพราะนั้นยี่ห้อครับล้นแก้วคับแก้วนะครับ เพราะนั้นความที่ความเป็นวังน้อย ความเป็นมวกเนี่ยครับ ผมว่ามีอัตลักษณ์ส่วนตนลูกศิษย์พี่รุ่นพี่ของเราก็ได้ไปได้รับทุนไปศึกษายังต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นขอฝากเนี่ยคิดว่าคงจะเป็นกำลังใจหรือเป็นแรงกระตุ้นเตือน นะเป็นแรงบันดาลใจไอดอลของพวกเรา นักเรียน ที่จะก้าวเข้ามาสู่ความเป็นนักศึกษานะครับนักศึกษาก็ดูรุ่นพี่ไว้ก็แล้วกัน รุ่นพี่ก็ถูกประสิทธิ์ประสาทวิชาการความรู้จากครูบาอาจารย์ และได้เจริญรุ่งเรืองเราก็พลอยยินดีอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ ก็เป็นแบบอย่างแล้วก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าภาพต่างๆโดยเฉพาะทางบ้านสวน ทีมงานต่างๆทุกท่าน ในนามของผู้บริหารก็ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ตลอดจนบุรพาจารย์ของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยทุกๆรูปคน ที่ก่อให้เกิดสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนา และบุญบารมีที่ทุกท่านทั้งหลายได้ร่วมกันมาเป็นให้เป็นไปตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ขอจงเป็นปฏิพรย้อนกลับให้ท่านทั้งหลายนั้น จงประสบแต่ความสุขความเจริญศึกษา ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องตั้งไว้จงทุกประการ และขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกๆท่านเทอญ
สาธุ